สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับช่องตามใจไก่งวงอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาชมสวน เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศท้องฟ้าแบบว่าฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง บรรยากาศสดใสพี่น้อง มื้อนี้เฮาไปเก็บบักพริก เก็บบักพริก บักเขือ บักแตง บักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมว่าผักของงามมาได้ปลูกแบบเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกแบบบ้านๆ ครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสวนหมากพริก พุ้นนะ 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 สุดลูกหูลูกตาเลยจ้า ดูเลย อันนั้นกอไผ่ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ พาไปดูใกล้ๆ พี่น้อง เพราะมาเช้านี้เพิ่นเก็บไปรอบนึงแล้ว ได้ 10 กว่าโลนี่ละ พาไปเบิ่งไกลๆ ว่าหน่วยหมากพริกหน่วยใหญ่ส่ำใดพี่น้อง พุ้นนะ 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 เบิ่ง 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 งามบ่พี่น้อง โอ้ย สะออน ไก่งวงสะออนเลยพี่น้อง พุ้นนะ พี่น้องเบิ่งเลย ป๊าด หมากพริกยังมาหน่วยใหญ่แท้ดอก เบิ่งใกล้ๆ พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งหน่วยบักพริก พุ้นนะ พุ้นนะ ไฮ่บักใหญ่เด้พี่น้อง พุ้นนะ ไปเบิ่ง เพิ่นเก็บหัวตะแล้วจ้า พุ้นนะ ตอนนี้เพิ่นขึ้นไปกินข้าวสวยอยู่ กินข้าวหัวตะอิ่มกับแกงหน่อไม้ ก็เลยลงมาถ่ายคลิป พุ้นนะ เบิ่ง เบิ่ง ขนาดเก็บไปรอบนึงไงพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่ง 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 มันเหี่ยวไหมพี่น้อง มันเหี่ยวแดด เมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่ แต่ว่าก็ชุ่มชื้นแน่เนาะ ป๊าด หน่วยบักพริกแหม โอ้ หน่วยงามเลยพี่น้อง เบิ่ง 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 สะออน เป็นแต่สะออน บรรยากาศบ้านๆ พี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ เดี๋ยวเบิ่ง เอ้า เราบ่เห็นบ่วะ พุ้นนะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ แสบเด้บัดนี้พี่น้อง <laughs> มือบายหมากพริกแล้วมาบายตาเจ้าของ เบิ่ง เบิ่ง แล้วสิพาย่างเบิ่งเรื่อยๆ แล้วก็ไปเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง สะออนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ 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 ขะงามโพดงามโพ ปรับกล้องนิดนึงครับพี่น้อง กล้องหมุนบ่ได้ โอเค หมุนแล้วพุ้นนะ อยู่อะอยู่จ้า ดูจ้าพี่น้องค่ะ พุ้นนะ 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 ดูค่ะ ดูค่ะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ดู ดู ตกบวกข้างนอกมานี่ พุ้นนะ เบิ่งป่านี่ งามเลยพี่น้อง เบิ่ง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  อันนี้เป็นแถวนะพี่น้องเนาะ ปลาเศร้าเก็บได้ 10 กว่าโล ไปเบิ่งมะเขือ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสั่งมามะเขือมาประมาณ เพิ่นสั่งมะเขือมา 200 บาท ไม่รู้จะพอไหม ไปเบิ่งมะเขือพี่น้อง แล้วก็นี้จะเป็นป่ามะเขือ พุ้นน่ะพี่น้อง อันนั้นบักพริกมาพี่น้องเนาะ มะเขือนี่คาดว่าสิเก็บไปเติบหนึ่งแล้ว เบิ่งหน่วยพี่น้อง พุ้นน่ะเห็นบ่ เห็นหน่วยมะเขือบ่ หน่วยมะเขือ ซุมนี่เอาไปซุปกินนำลาบนำก้อยแซ่บๆ เลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ้นน่ะ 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 ป๊าดเด้ โอ้ โอ้ สะออนเลยพี่น้อง นี่ละอยู่แบบบ้านๆ อันนี้มันหยังนี่ กอไผ่ สวนไผ่ อันนี้ก็ไม่ อะไรเขาเรียกไผ่บ้านเหรอ ไผ่บ้าน <laughs> ไผ่บ้าน อะไรคือไผ่บ้าน เบิ่งกอนี่พี่น้อง สงสัยสิกินบ่ได้เพราะมันกอใหญ่แล้วนะ เพราะว่าเบิ่ง เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ โอ้ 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 เออ พุ้นน่ะพี่น้อง อันนั้นเป็นห้วยบ่วะ แม่นห้วยบ่ ชูบ พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง สิพาย่างเบิ่ง โอ้ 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 กล้อง ดู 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 ป๊าด มะเขือสะออน เดี๋ยวสิลงมาเก็บอีกรอบหนึ่งอยู่เนาะ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปก่อน มันงามแฮง โอ้ย สะออน ข่อยสะออน พี่น้องเอ้ย คือสะออนแท้ เบิ่ง เบิ่งพุ้น บักพริกกับมะเขือปลูกนำกัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบักถั่ว ไปเบิ่งป่าบักถั่วก่อนพี่น้อง อันนี้มีกระท้อนด้วย มีหมากตอง หมากตอง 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 ดู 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 พุ้นเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นเมือสิเก็บไปย่ำกินอยู่แซ่บๆ เลยพุ้นน่ะ เบิ่งหมาก ว้า เห็นบ่พี่น้อง ชุบลูบ โอ้ย งามงามงาม และนี่ก็เป็นป่าหมากถั่วพี่น้อง ไปเบิ่งหน่วยหมากถั่ว หน่วยงามบ่พี่น้อง เบิ่ง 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 เออ เดี๋ยวไก่งวงจะพาดูลึกๆ เลยนะคะ พุ้นน่ะหน่วยนี่ บู๊ พี่น้องเบิ่งหน่วยนี่ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง มีฮอดมะเขือเลน <laughs> ปลูกมะเขือเลนอยู่หม่องกลาง เบิ่ง เห็นบ่ เห็นมะเขือเลนบ่ มะเขือเทศ เห็นไหม แต่ว่ามันจะตายแล้วแหละ มันจะวายแล้ว เบิ่งพี่น้อง มองหมากถั่ว เออ ฮ้อน โอ้ ฮ้อนเลยพี่น้อง เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ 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 เบิ่งพี่น้อง โอ้ย สะออน ชุบ อันนี้เราเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรเนี่ย กั้นไว้เพราะว่าให้มันเป็นสายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งป่าหมากแตงต่อพี่น้อง เฮ้ย สิล้ม พุ้นนะ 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 โอ้ ข่อยสะออน เฒ่ามาก็สิได้มาปลูกผักปลูกหมี่ ขายของตลาดตั๊วพี่น้อง เบิ่งจ้า เบิ่ง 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 แต่สะออน เบิ่งไปเรื่อยๆ บรรยากาศแบบบ้านๆ แบบไร่นาผสมเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย ไปบ่ได้ <laughs> ฝั่งนั้นมีอันนั้น มีตาข่าย กลับทางเก่าค่ะ ไปเบิ่งจ้า พุ้นนะ ดู ดู เร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะไปดูสวนมะถั่ว ดู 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 โอ้ ไม่ใช่ ดูสวนหมากแตงต่อ พุ้นนะพี่น้อง มีแต่ป่าผัก เบิ่ง เบิ่ง อ๋อ อันนี้คือว่า อันขี้คร้านตัดเนาะ มันเป็นแบบไปว่า เพิ่นต้องเฮ็ดสับไปสับมา ไปเบิ่งหมากแตงค่ะพี่น้องค่ะ ไป เราไปดูหมากแตง ดูแตง แตงช้าง อันนี้จะเป็นสวนมะนาวจ้า อันนี้มะเขือเหมือนกัน แต่ว่ามัน เขาเรียกมะเขืออะไรเนี่ย มันเป็นสีเหลืองพี่น้อง มะเขือคืนบ่ มะเขือคืนใหญ่บ่ เบิ่งบักนาว ต้นบักนาวพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ พี่น้องเห็นบ่ ฮอยงูลอกคราบ <laughs> เดี๋ยวไปดูบักแตง บักแตงต่อพี่น้อง เบิ่งบักนาว บักนาว เบิ่งหน่วยบักนาวก่อนพี่น้อง บักนาวน้ำหลายหลายเลยนี่พุ้นนะ แก่ไปนี่ เดี๋ยวค่อยสิมาเก็บขึ้นไปตำบักหุ่ง อันนี้อยู่หลังบ้านนะพี่น้องค่ะ ดูอันนี้ อันนี้มันเป็นอะไร เนี่ย ดูอันนี้เราเก็บออกแล้วเนาะ เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งหมากแตงต่อจ้ะ หมากแตงที่อยู่ใต้เนี่ย ย่างไปตามคันไถนาเลยพี่น้อง ไปสิล้ม โอ้ ฮ้อน มันบ่ฮ้อนเนี่ยมันอ้าว ถ้าฝนบ่ตกนี่ โอ้ แย่อยู่ อันนั้นก็สิเป็นแปลง กำลังสิเฮ็ดอีกค่ะ กำลังสิปลูกผักอีกค่ะพี่น้อง ดู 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 ต้นมะม่วง ต่อไปไปดูแตงไทย อันนี้พี่น้องอาจสิรู้จักเนาะ อันเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเกลือพี่น้อง เฮ็ดเกลือกินเองค่ะ เกลือดินเอือด แต่ว่าไม่ได้ทำแล้วเพราะว่า อันนี้คือศาลาริมน้ำ แต่ว่าน้ำบกไปแล้ว <laughs> ไปดูค่ะ ไปดู ไปดู ไปดูแตงค่ะ ไปดูแตง โอ้ โอ้ ปิว เดินไปเลยค่ะ อาณาจักรบ้านสวนนะคะ บ้านสวน บ้านสวน ไปเรื่อยๆ เห็นไหม เห็น พี่น้องเห็นบ่ เห็นป่าแตงบ่ โอ้ ดินหล่ม โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ตกแฮงเติบพี่น้อง อึ่งออกหลายหลาย เนี่ย ฮอดป่าหมากแตงแล้วพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงย่างบ่ อันนี้ก็สิปลูกผักปลูกหมี่ พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง นี่คือป่าแตงนะคะ เขาเรียกบักแตงซ้างบ่พี่น้อง มีบักเขือเลนคือกัน อันนี้บักแตงซ้าง เบิ่ง เบิ่ง เห็นหน่วย ป๊าด หน่วยงามเด้พี่น้อง พุ้นน่ะเบิ่งค่ะ เห็นไหมคะ เห็นลูกแตงไหม ปลูกแบบบ้านๆ นู่นค่ะ เห็นไหม พุ้นน่ะ มีแต่ป่าหมากแตง บ่เข้าไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดินมันหล่มพุ้นน่ะ บางหน่วยก็หน่วยใหญ่ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ ดินหน่วยใหญ่ก็มี เบิ่ง เบิ่ง ซูมเบิ่งพี่น้อง ฟุบ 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 โอ้ย หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง ไปดูค่ะ ช่องนี้เดินได้ไหม ไม่ ช่องนี้มันมีผักเยอะ ไม่เอา เบิ่งช่องนี้ดีกว่า ช่องนี้บ่มีหมากว่ะ พุ้นน่ะป่าหนึ่งพี่น้อง ป่านั้นคาดว่าสิเป็นป่าอีหยังวะ ไปเบิ่งก่อน นี่ เออ ยุงกัด เอายุงกัดพะนะ มดกัด เข้าป่านี่ละพี่น้อง ค่อยไปเบิ่งป่าพุ้น เห็นไหมคะ บักแตง แซ่บๆ เลยพี่น้อง มันหวานไหมบักแตงพันธุ์นี่ เออ มดกัดข่อย <laughs> เออ ดูค่ะ ดู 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 มะเขือเทศ มะเขือเลน มะเขือเทศ มะเขือเลน เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม สวนหนึ่งเราปลูกได้หลายอย่าง พี่น้องเบิ่งยอดมัน เห็นบ่ งามเนาะ มาถ่ายรูปคือจะงามพุ้นนะ เบิ่งหน่วยหนึ่งกำลังสิออก <laughs> พี่น้องเบิ่งหน่วยนั้น พี่น้องเห็นบ่ หน่วยใหญ่เลย <laughs> พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะคะ เห็นบ่ อันนี้คือว่าเหลียวบ่เห็น คือเวลามาเก็บแล้วเหลียวบ่เห็นพี่น้อง หน่วยนี้ก็กำลังสิออก เห็นไหมคะ สวยมากเลย ใครจะสั่งซื้ออินบ็อกซ์มาเลยนะคะ เก็บทุกวันจ้า เก็บทุกวัน เก็บทุกวัน มีทุกอย่าง ผักมีทุกอย่างค่ะ มีมะเขือเทศ มะเขือ มะเขือเปราะ แตงไทย โอ้ แตงไทยหรือแตงช้าง ถั่วฝักยาว แล้วก็พริก พริกสวนอะ พริกแดง พริกแดงจินดา แล้วก็พริกบ้าน อันนี้จะเป็นป่ามะเขือเทศ แต่ว่าตายไปแล้ว ดูพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอันนี้ แปลงพุ้นเป็นแปลงหยัง แปลงหมากถั่วพี่น้อง คาดว่าจะเป็นแปลงหมากถั่ว ไปเบิ่งค่ะ แปลงหมากถั่วพี่น้องเห็นบ่ เห็นหมากถั่วบ่ แต่ว่ากำลังเป็นข้าง แต่มันยังบ่ออกมาหรอก เออ มดกัดข้อย พุ้นน่ะพี่น้อง ไปเฮา มันเฮา เดี๋ยวสิพามาเก็บเด้อ สวยๆ ค่ำจักหน่อยก่อนพี่น้อง จั่งสิลงมาเก็บ เพราะว่าตอนนี้มันแดดอยู่ มันเดี๋ยวหน้าเข้าฝ้า เดี๋ยวหน้าเข้าฝ้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องค่อยลงมาเก็บพี่น้อง อีกสักครู่ เพราะว่าตอนนี้เรามีออเดอร์มา ออเดอร์มาสั่งหลายเติบแล้ว สิได้เก็บมา ลงมาเก็บให้เพิ่นอยู่ แต่ว่าตอนนี้เก็บบ่ไหว เพราะว่ามันฮ้อนแฮง ขวยมดกับขวยใหญ่ๆ พี่น้องพุ้น โอ้ ข่อยสะออน นี่นะ บรรยากาศบ้านๆ ดินก็ล่มเป็นตมหมดละ อันนี้ก็เป็น อันนี้คาดว่าจะเป็นหมากถั่วพี่น้อง ต้นหมากถั่ว เห็นบ่ เถียงนาน้อย <laughs> ป่ากล้วย ป่ากล้วย ต้นหมากม่วง อันนี้หมากม่วงหยังก่อ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นต้นหมากม่วง มีหมด ผลไม้ก็มีพี่น้อง หมากม่วง หมากต้อง หมากกระท้อน หมากหุ่ง <laughs> หมากอือก็มี โอ้ย ลม โอ้ โอ้ ไปเฮาพี่น้องขึ้นไปเฮือน ไปเบิ่งเขาเจ้ากินข้าวก่อน พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ สวนเฮากับปลูกแบบพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อแลงนี่สิพามาเก็บ ถ่ายวิธีต่อขั้นตอนการเก็บส่งลูกค้า เพราะว่าสิเก็บไป แต่ว่าตอนนี้เก็บบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันฮ้อนแฮง เดี๋ยวจากคลิปนี้ไปมื้อแลงอย่าลืมเบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องเด้อ จะพามาเก็บส่งลูกค้าว่าเฮาเก็บแบบใด เพราะตอนนี้มันแดดแฮงค่ะพี่น้อง แล้วก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องไก่งวงด้วยนะคะ ช่องตามใจไก่งวงเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงอึ่งฮ้อง